เอาเลยครับผมเรากลับมาพบกันอีกครั้งใน Roblox เกม Find the Mommy Long Legs Morph เย้ วู้ฮู้ แล้วใครวิ่งผ่านหน้ากล้องมาสักครู่นี้ฮะพวกแกวิ่งตัดหน้ากล้องอย่างนั้นเหรอมันต้องโดนหวดมันต้องโดนหวดหน้าขมำไปหนึ่งคนแกต้องโดนหวดไปอีกหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้เขาไม่รู้เรื่องอีกคนหนึ่งคือเบคอนไปไหนแล้วอ่ะเราตีผิดคนครับอัปเดตใหม่มันจะต้องเร้าใจกว่าครั้งที่แล้วอย่างแน่นอนครับผมแต่ก่อนอื่นเราต้องดูก่อนครับว่ามีตัวละครไหนอะไรอัปเดตเข้ามาใน part นี้บ้างนะครับผมคุณผู้ชมฮะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมันวิ่งตัดหน้ากล้องอีกแล้วไม่ได้เบคอนนี่แน่นอนไปดี เรามาดูกันก่อนที่เราจะไปเริ่มหานะครับผมมี4ตัวละครที่อัปเดตเข้ามาเดี๋ยวนะทำไมน้อยจังเลยใช่เลยเหรออัปเดตทั้งทีอย่างต่ำมันต้อง8ครับมาดูตรงนี้สิตรงนี้มีหลายตัวเลยโอเคเราจะต้องกดดูตรงนี้นะครับผมมี Fly the Big Somewhere as Game Station Mommy Long Leg Lego Mommy Long Leg Hug Mommy Long Leg Patrick Personal Lightyear Woolly Godzilla Fat and Daddy Gis ตัวเก่าครับผมตัวนี้เรายังไม่ได้เก็บเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราไปเก็บตัวเก่ากันก่อนก็แล้วกันนะครับผมคุณผู้ชมตัวเก่าเราไปเก็บตรงไหนนะเอ๊ะถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นเพแคร์หรือเปล่าครับใช่เพแคร์นี่แหละถูกชัวร์เปิดประตูมาเข้ามาด้านในจากนั้นเลี้ยวขวาตรงนี้เราจะต้องเอามือสีเหลืองก่อนเราจะต้องเก็บเทปกันก่อนนะครับผมเอาเทปก่อนที่เราจะไปเปิดเอาคุณพ่อ Daddy Gis นะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ใช่ไหมไม่น่าจะใช่โอเคผิดตรงนี้ล่ะผมว่าตรงนี้แหละเย้ มาตรงนี้ถูกทางแล้วครับผมความจำเรายังดีอยู่โดดลงรูมาจากนั้นกดเทปและก็กดวาร์ปกลับไปที่เพแคร์ใหม่ครับผมทีนี้เปิดประตูเข้ามาด้านในเลี้ยวซ้ายเปิดประตูบานนี้ครับผมตรงไปสวมมือสีเหลืองมากดเปิดประตูบานนี้ตรงเข้ามาด้านในเลี้ยวซ้ายครับผมเอาม้วนเทปขึ้นมาและก็ใส่เทปรอเราจะต้องรอกดนะครับผมมันจะมีรูปคุณพ่อขึ้นมาตรงนี้นี่เรากดปุ๊บเราก็ได้ Daddy Long Legs กินแล้วเย้ ตกใจหมดเลยไอ้บ้าโหมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงโอเคเราไปหาตัวอื่นกันต่อเลยนะครับผมเป็นตัวใหม่ที่ถูกอัปเดตเข้ามาวับกลับมาที่ Game Station นะครับผมเพราะว่าเขาบอกว่า Find the Big Somewhere at Game Station ประเด็นคือ Big อยู่ไหนครับผมแถวนี้หรือเปล่าเพราะว่าแถวนี้มีสนามเด็กเล่นนะครับเกี่ยวไหมเนี่ยไม่น่าจะใช่แล้วแหละโอเคทุกคนครับเราจะต้องหาบิกก่อนนะครับผมบิกมันอยู่ไหนอะแวกฮักกี้ไหมลองเข้ามาดูด้านในนะครับผมจากนั้นกดเปิดประตูบานนี้เข้ามาตรงนี้ก่อนเลยนี่ไงเจอแล้วจากนั้นเรากดเก็บเย้ Mommy Long Legs เลโก้ขอดูหน่อยนะครับผมเลโก้เหลี่ยมอีกแล้วเหรอครั้งที่แล้วนี่เป็น Minecraft นะครับผมครั้งนี้เป็นเลโก้ สำเนาถูกต้อง คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมยังจำ Mommy Long Legs Minecraft ของ part ที่แล้วที่เราเก็บกันไปได้อยู่ใช่ไหมครับ ผมว่าคล้ายๆ Mommy Long Legs เลโก้ตัวนี้แหละ ต่างกันก็แค่สัดส่วนส่วนสูงและก็ความเหลี่ยมนิดๆหน่อยๆนะครับผม โอเค เราไปเก็บ Mommy Long Legs ตัวถัดไปกันเลยดีกว่านะครับผม Mommy Long Legs ตัวถัดไปคือฮักนะครับผมทำลายกำแพงเหมือน The Hulk ในหนัง อ่านคำใบ้และงงเพราะฉะนั้นเลื่อนลงมาครับ เรามาดู Mommy Long Legs แพทริกนะครับผมเคลื่อนย้ายก้อนหินที่อยู่ด้านนอกโอเค ไปวับไป outside เลยครับผม มาแล้วครับผมเจอคนด้วย เราจะต้องหาก้อนหินใช่ไหมก้อนหินอยู่ไหนอะซูมหน้าจอออกกว้างๆโอ้โหผมเห็นแล้ว ไม่ต้องหาแล้วครับผมก้อนเบลเลอร์อยู่ตรงนี้ชัวร์ป้าบแน่นอนครับ ทีนี้เรากดเลื่อนก้อนหินแล้วเราก็จะได้อ๋อต้องกดเก็บก่อนโอเค Mommy Long Legs แพทริกวู้ฮู้ part ที่แล้วเนี่ยเราได้ Mommy Long Legs สปอนบ๊อบไปนะครับผมครั้งนี้ได้แพทริกผมว่าครั้งหน้าแกลี่มาแน่นอน Hi หวัดดี ฉันคือคุณแม่ของแพทริก Mommy Long Legs แพทริกวู้ฮู้น่ารักมากครับผม Mommy Long Legs แพทริกครับทุกคนครับ แล้วตรงนั้นคืออะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าเป็น skin ใหม่ ชัวร์ป้าบแน่นอนเลย ไหนขอดูสิขนแกะแบบนี้ นี่ก็คือ เราเก็บไม่ได้เดี๋ยวมาสักครู่นี้ขึ้นแวบๆทำไมเราเก็บไม่ได้ อาจจะต้องกดกลับล่างก่อนหรือเปล่าครับทุกคนครับ ผมว่าใช่แน่เลยนี่ไง เมื่อกี้ยังขึ้นให้เก็บอยู่เลยอ่ะ หรือว่าเขาขึ้นมาให้อยากแล้วก็จากไปครับผมมาแค่แป๊บเดียวอะไรแบบนี้ ถอยหลังออกมาเดินกลับเข้ามาใหม่ จากนั้นก็กดเก็บอีกนิดนึงนิดนึงเย้ นี่ก็คือ Mommy Long Legs Wooly แบบปกติหมาป่าจะต้องกินแกะใช่ไหมครับผม แต่ดูจากขนาดตัวแล้ว แกะน่าจะกินหมาป่ามากกว่า กลับมาที่ Game Station ครับผม เราจะต้องไป Chapter 2 ครับทุกคนครับ Chapter 2 อยู่ตรงไหนอ่ะ ตรง Whack a Huggy หรือเปล่า ลองมาดูตรงนี้ก่อนนะครับผม จากนั้นกดกลับล่างนะครับ แล้วก็สวมมือของเล่นมากดเปิดประตูบานนี้ ใช่หรือเปล่านะ Chapter 2 มาตรงนี้ ผมว่าไม่น่าใช่แล้วแหละ เราน่าจะมาผิดทาง ไม่น่าจะเป็นตรงนี้ครับ เดี๋ยวขอย้อนกลับไปใหม่ก่อน อาจจะต้องเข้าประตูอีกบานหนึ่งใช่ไหมครับ ถ้าไม่ใช่ Whack a Huggy ก็ต้องเป็น Musical Memory Musical Memory ชัวร์ป้าบครับผม มาถอยหลังกลับมาเข้ามาตรงนี้ โอเค ไม่ใช่ เราจะต้องไป Musical Memory ครับผม ไม่ใช่ Whack a Huggy นะ ไป Chapter 2 กันครับทุกคน มาตรงนี้จากนั้นเลี้ยวขวาเข้ามาด้านใน โอเค ถูกแล้วครับผม ต้องมาที่ Musical Memory นะครับทุกคน จากนั้นเราก็จะต้องมาตรงนี้ ตรงนี้จะต้องมีกำแพงครับผม เพราะว่าตรงนี้มีทีวีไง นี่ไงเจอแล้ว เราก็กดต่อยกำแพงเลย วู้ฮู้เราก็จะเจอกับ The Hulk นี่ก็คือ Mommy Long Legs Hulk ครับผม โอ้ ตัวเบ้อเร่อเลยฉันคือ Mommy Long Legs The Hulk ผู้แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี ตัวยังใหญ่เลยครับผม เท่ากับ Mommy Long Legs Smart เลยนะเนี่ย โอเคครับ เราไปหากันต่อครับผม มาดูคำใบ้กันก่อน เราจะต้อง warp ไปที่ a s t e n Field ทุกคนยังจำได้อยู่ใช่ไหมครับ ว่าอยู่ตรงไหน อยู่ตรง PK นะครับผม warp มา PK ก่อน จากนั้นตรงไปตามเรามาเลยเพื่อน เพื่อนกำลังงงทางอยู่ใช่ไหม ตรงมาตรงกลางนะครับผมรางรถไฟตรงกลาง จากนั้นก็มาตรงนี้นี่ไง กด warp กลับร่างเป็นร่างปกติก่อนนะครับผมไม่งั้นเข้าประตูไม่ได้ ตรงเข้ามาด้านใน เราก็จะเจอกับกรงขังตรงนี้กดเปิดไม่ได้ครับผม เราจะต้องตามหากุญแจแบบนี้ก่อนนะครับ กุญแจสีแดงตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ งั้นจะต้องอยู่ด้านนอกสินะ ตรงนี้มีไหมไม่มีครับผม ต้องหากุญแจก่อนนะครับผม เอากุญแจมาเปิดกรงขังครับทุกคนครับ นี่ไง ผมเห็นแล้ว แดงๆ เย้ ได้กุญแจแล้วเก็บมา ทีนี้เราก็เอาไปเปิดกรงขังครับผม เราก็จะเจอกับ Mommy Long Legs Personal ใช่หรือเปล่า เป็นแฉลง ดูจากลักษณะ โอ้ตกใจหมด อ๋อ คิดว่าแต่ผีที่ไหนได้ Mommy Long Legs ครับ <laughs> แล้วก็หายไปไหนแล้วอ่ะเขา warp หนีไปแล้วนะครับทุกคนครับ ดูจากลักษณะชุดแล้วเนี่ยไม่เหมือนนักโทษนะครับ เหมือน Mommy Long Legs นักอะไรไม่รู้ครับ โอเค เราไปหากันต่อเลยนะครับ ตัวถัดมานั่นก็คือ Mommy Long Legs Buzz Lightyear นะครับ ให้เรา warp ไปที่ Game Station ก่อนนะครับ พอเรามาที่ Game Station แล้วไปที่ status หรือเปล่า ลองมาดูผมว่าน่าจะใช่ กดกลับร่างเป็นร่างปกติก่อน สวมมือของเล่นมา ไม่ต้องเปิดประตูแล้วแหละ เพื่อนเขาเปิดให้หวัดดีเพื่อน คนเยอะแยะไปหมดเลย เราจะต้อง obby ตรงนี้ไปนะครับ ทุกคนพร้อมไหมถ้าพร้อมแล้ว โดดมา โดดไป โดดมา โดดไป ค่อยๆ ระวัง ระวังตกด้วย ตรงนี้เราจะต้องกด speed boost speed วีดมาแล้วครับผม จากนั้นเข้ารูตรงนี้ครับผม แล้วก็ตรงไป ออกรูมา โดดมาตรงนี้ โดดขึ้นมาครับผม ตรงไปให้สุด อย่าหยุด ถ้าเจอประตูแล้วก็เปิดประตูครับผม ตรงมา เลี้ยวขวา เจอแล้ว นี่ก็คือ Mommy Long Legs Buzz Lightyear ไม่ได้ เราจะต้องหาเหรียญก่อนนะครับ นี่ไงเหรียญ เก็บเหรียญมาครับผม จากนั้นเอาเหรียญขึ้นมา แล้วก็หยอดเหรียญ เอาแล้วทุกคนดูนะ สู่ความเวิ้งว้างอัน แค่นี้เองเหรอ ผมคิดว่าแต่จะทะยานพุ่งขึ้นหลังคาที่ไหนได้ครับผม เป็นของเล่นครับทุกคน <laughs> เราก็จะได้ Mommy Long Legs Lightyear นายมีฉันเป็นเพื่อน และรักเสมือนไม่ใช่สิ อันนั้นมันวูดดี้ไลเยียเขาจะต้องร้องอีกเพลงหนึ่งครับผม เพลงอะไรไม่รู้จำไม่ได้ วู้ฮู้เรากลายเป็น Mommy Long Legs Buzz Lightyear แล้วครับผมบินได้ด้วย อย่างเท่โอเคครับ ไหนขอดูซิว่าตอนนี้เราเก็บไปได้แล้วกี่ตัวเราเหลือ 2 ตัวครับผมทำลายเมืองก็อดซิลล่ากับ Chapter 2 เราจะต้อง warp ไปที่ Chapter 2 ใหม่ครับผม เพื่อไปเก็บ Mommy Long Legs The Fat ครับทุกคนครับ เพราะฉะนั้นกดกลับมาที่ Game Station แล้วก็ไปที่ Musical Memory ตรงนี้นะครับผมกดกลับร่างก่อนเดี๋ยวเข้าประตูไม่ได้ หัวติดครับผม ตรงไป เราจะต้องหาหมวกใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้เขาให้เราหาอะไรนะครับที่ chapter 2 หาหมวกครับผม หมวกเขาอยู่ไหนนะนี่หรือเปล่าไม่ใช่ หมวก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 แดงๆตรงนี้ล่ะ นี่ไงเจอแล้ว หมวก The Flash เราก็จะได้ Mommy Long Legs The Flash แล้วครับผม ฉันคือคนที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก I am the Flash เดี๋ยว What The Flash ทำไมวิ่งช้าจังเลยเนี่ย อ๋อ เราจะต้องกด speed ช่วยครับผม เขาจะได้วิ่งเร็ว <laughs> ผมว่า Sonic.exe ของผมยังวิ่งเร็วกว่าอีกครับทุกคน โอเค เราเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะครับผม นั่นก็คือ Mommy Long Legs Godzilla นะครับทุกคนตามผมมาเลยครับ กดกลับร่างสวมมือของเล่นมาก่อน จากนั้นกดเปิดประตูบานนี้นะครับ Game Station นะครับผม เราจะต้องเข้ามาด้านในนะครับ ตรงไป ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาตรงนี้ กดเปิดประตู ตรงมาเลี้ยวขวาครับผม เข้าไปในห้องตรงนี้ เราก็จะเจอกับนี่ไง นี่ก็คือเมืองนั่นเองครับผม เป็นเมืองกล่องกระดาษ เรากดเก็บเลยแล้วก็จะได้ Mommy Long Legs Godzilla ขอดูหน่อยซิตัวจะใหญ่ขนาดไหน นี่คือ Mommy Long Legs The Hulk นะครับผม ผมอยากให้ทุกคนจำขนาดความใหญ่ของเขาเอาไว้นะครับ สูงประมาณนี้ ขนาดความกว้างประมาณนี้นะครับผม ทีนี้เรามาดู Mommy Long Legs Godzilla ของเรากันบ้างนะครับผมว่าจะใหญ่ขนาดไหน แปลงร่าง โอ้โห ตัวโคตรใหญ่ <laughs> หัวทะลุเพดานเลยอะดูดิ ใหญ่มาก ดูครับผม โอ้โห น่ารักฝุดๆ ขอวาร์ปไปที่ Game Station ก่อนนะ ดูขนาดตัวครับผม นี่คือฮักกี้วักกี้ และนี่คือ Mommy Long Legs Godzilla ตัวโคตรใหญ่ดูดิ โอ้โห ใหญ่มากอะดูขนาดคนปกติ โอ้โหสามตัวก็อดซิลล่ายักษ์ถล่มเมืองวัว ฉันคือก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่ามาร้องงี้จริงเหรอ ก็อดซิลล่าถล่มรางรถไฟ นี่แน่ นี่แน่ เหยียบรถไฟทำลายมันเลย เอาละครับคุณผู้ชมครับณตอนนี้เราสามารถรวบรวม Mommy Long Legs ได้ครบหมดทุกตัวแล้วนะครับผมไม่มีคำใบ้แล้วนะครับ Daddy Long Legs กิจเราก็เก็บกันไปแล้วนะครับ จาก part ที่แล้วครับผมเอาละเพื่อนจะ fight เหรอฮะอะฮะจะ fight เหรอฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน แกต้องเจอ มือพิฆาตหัวตูดก็อดซิลล่าหัวตูดก็อดซิลล่า มันไม่เป็นไรเลยทุกคนตัวมันใหญ่เกินหวดอ๋อเขากดออกเกมครับผม เอาเลยครับผมและสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แต่ก่อนจะจากกันไปนั้นทุกคนอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับสำหรับวันนี้คุณแม่ก็อดซิลล่าไปก่อนนะบ๊ายบาย สวัสดีครับ bye วู้ฮู้ดูดิตัวเบ้อเร่อเลยอะเทียบกับบันนี่ บันโซบันนี่นี่กลายเป็นตัวแคะไปเลยนะครับผมเจอคุณแม่ก็อดซิลล่าของเรา